นายกิตติรัตน์ ณ ระนองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวภายหลังเข้าร่วมหารือกับหอการค้าไทยเพื่อติดตามและขยายผลการดำเนินงานโครงการลดความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้และกรอบความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนว่ารัฐบาลเห็นชอบในการให้ความสนับสนุนโครงการลดความเหลื่อมล้ำของการกระจายรายได้ภายใต้โครงการ1ไร่1แสนในส่วนของข้าวและมันสำปะหลังทั้งนี้ที่ผ่านมาหอการค้าได้นำร่องโครงการดังกล่าวแล้ว2โครงการพบว่าสามารถลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นตนจึงให้การสนับสนุนโครงการดังกล่าวโดยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงพาณิชย์และผู้บริหารสำนักงานกองทุนหมู่บ้านเข้าร่วมวางแผนในโครงการดังกล่าวซึ่งในเบื้องต้นคณะกรรมการกองทุนเงินช่วยเหลือเกษตรกรได้มีการจัดสรรงบประมาณ 45 ล้านบาทเพื่อตั้งศูนย์พัฒนาคุณภาพดินสำหรับปลูกมันสำปะหลังนำร่อง 10 แห่งใน 10 จังหวัดก่อนขยายสู่จังหวัดอื่นๆต่อไปโดยให้หารือกับหอการค้าเพื่อหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการจัดตั้งศูนย์ต่อไปครับ
ผมคิดว่ามี2โครงการที่ทางส่วนราชการน่าจะขอโอกาสทำงานสนับสนุนภารกิจของหอการค้าก็คือ โครงการ1ไร่1แสนในส่วนที่เป็น ข้าวและก็มันสำปะหลังนะครับ ซึ่งทางหอการค้าก็ได้ดำเนินโครงการนำร่องโดย ชวนภาคเกษตรกร มา ดำเนินการแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ยืนยันแล้วว่าสามารถทำได้จริง
ด้านนายอิสระว่องกุศลกิจรองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยในฐานะประธานคณะกรรมการติดตามและขยายผลการดำเนินงานโครงการลดความเหลื่อมล้ำกล่าวว่าคณะทำงานจะจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ขึ้นทั้งหมด 18 แห่งใน 18 จังหวัดโดยในแต่ละกลุ่มจะมีสมาชิก 3-4 จังหวัดเพื่อให้ความรู้แก่เกษตรกรโดยจะหารือร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อลดความซ้ำซ้อนในการจัดตั้งศูนย์ดังกล่าวเน้นในจังหวัดที่ยากจนก่อนขยายให้ครอบคลุมทั่วประเทศ
ก็ปรากฏว่าทางกระทรวงเกษตรเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทำไอ้ศูนย์อย่างเงี้ย10 ศูนย์ ก็เลยเดี๋ยวก็นั่งคุยกันว่า เราไอ้ศูนย์ไหนที่มันซ้ำซ้อนกันเราจะได้ทำด้วยกันได้
ทั้งนี้ในโครงการ1ไร่1แสนได้รับแรงผลักดันจากนายดุสิตนนทนาครประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้เกษตรกรโดยเป็นโครงการที่ประยุกต์มาจากเกษตรพอเพียงแต่ดึงเรื่องของปศุสัตว์และประมงมารวมไว้ในพื้นที่เดียวกันทำให้คนที่มีที่ดินน้อยก็สามารถทำเกษตรได้คุ้มค่ามากขึ้นครับ